นกออนทัวร์สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมมื้อนี้เฮามารีวิวครับของเพิ่งมาส่งครับผมนี่ครับ หลังจากเฮา ได้สั่งไปประมาณ2อาทิตย์แล้วครับผมของเพิ่งมาครับผมจากต่างประเทศเนาะ การส่ง การแพ็คส่งสินค้าเนาะครับผมก็ถือว่าแย่ครับผมนี่ครับ กะบ่ฮู้ว่าขนส่งแกะเบิ่งข้างในหรือเปล่านะครับมีห้อยฉีกขาดครับผม นี่ครับ เพราะว่าชมกันข้างในมันสิเป็นแนวไหนมันสิสินค้ามันสิปกติบ่ เฮามาชมกันครับผมนกออนทัวร์พามาชม สินค้าจากนำเข้าจากต่างประเทศครับผม แกะชมกันเลยครับว่ามันสิเป็นแบบไหนเนาะข้างในหน้าตามันสิเป็นแบบไหนเดี๋ยวก็เสียหายบ่ เดี๋ยวเฮามาเทสกันชมกันครับผมอันหลังจากเขาเจ้านี่นะครับมาสับในสภาพนี้ครับผม ขนส่งครับบ่อยากเอ่ยครับว่าขนส่งหยังครับผมแต่ว่าแย่อยู่ครับหันมาแบบในรูปแบบนี้เนาะ นี่ครับผม ข้างในกะแพ็คครับผมน่าจากไอ้ต่างประเทศครับผมรอมานานมารอมาโดนคือกันครับผมนี่รอมานานคือกัน นี่ครับผม กะล่ำโตครับผมประมาณนี้ครับผมมีโลโก้ครับ ของตรงปกครับผมของตรงปกเนาะนี่ครับผม สวยงามครับผมตัวนี้ สวยงามเข้ามาเบิ่งห้องข้างในครับว่ามันจะเป็นแบบไรครับหน้าตามันจะเป็นแบบไรเนาะ นี่ครับผมแกะเบิ่งข้างหลังครับข้างหน้าก็แกะได้ครับผมนี่ครับ สีออกมาในรูปแบบหน้าตาประมาณนี้ครับผมนี่ครับเป็นเกลียวครับผม แล้วก็ข้างนี้ก็เปิดได้ครับผมนี่ครับ ล่ำกับประมาณล่ำโตอยู่ครับผมตัวนี้ล่ำโตเนาะสวยงามครับผมมี สกรีนโลโก้ไว้อย่างดีครับผมนี่ครับสวยว่าสวยงามครับผม นี่ก็เป็นกลวยสีทองครับผม ก็เป็นกลวยสีทองครับนี่ครับประมาณนี้ครับผม แล้วก็มีข้างในก็นี่ครับแหวนร่องครับผมไปแล้วครับ ผมเนี่ยครับสวยงามครับของตรงปกครับผม มี ห้ากลวยเนาะ นี่ครับ ห้ากลวยสวยงามครับผมนี่ครับ เป็นตัวไอ้ลดเสียงครับผม ก็สวยงามครับสินค้าตรงปกครับผมก็ถือว่าโอเคครับ ทั้งหมดมีอยู่5กลวยเนาะ นี่ครับผม ปลายก็สวยงามครับสินค้ากับบ่มีห้อยตำหนิครับผมก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่าเนื่องจากมัน ขนส่งมาไกลเนาะ ก็โอเคครับผมข้างในสิประมาณนี้ครับนี่ครับ เดี๋ยวรวมกันอีก ก็สินค้าก็โอเคครับผมนี่ครับ ก็โอเคครับผมสวยงามครับ ฝากติดตามครับว่าเฮาสิเอาไปใส่แล้วมันสิมาออกมาในรูปแบบใดเนาะเสียงสิลดจักเปอร์เซ็นต์ครับผม เดี๋ยวสิมาบอกอีกซ้ำทีนึงว่าลดจักเปอร์เซ็นต์ครับ สินค้าตัวนี้ก็ราคาอยู่เกือบพันครับผมตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับออกเฮ็ดออกมาสวยครับผม นี่ครับเกี่ยวครับผม นี่ไปทางปลายครับ ทางนี้ไปทาง ใส่ ขอบล่ำครับตัวล่ำครับผม น่าจะใส่ไอ้กลับด้านบ่เดี๋ยวผมใส่ใหม่ครับ นี่ครับผมวิธีใส่ก็น่าจะเป็นแบบนี้ครับผมนี่ครับ นี่ครับผมอาจจะออกมาเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้เนาะ มันถึงจะเข้ากันครับผม บ่น่าแม่นครับผมเพราะว่าเข้าไปแล้วบ่ติดครับผมน่าจะเป็นแบบเก่าครับ บ่น่าใส่ครับผมถอด นี่ใส่เป็นแบบนี้มากกว่าครับผมนี่ครับยังจะเข้ากันครับผม อาจจะเป็นแบบนี้ครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมในรูปแบบเดี๋ยวเขาจะไปทำกลุ่มให้เบิ่งครับว่ากลุ่มออกมานะมันสิสวยงามสักขนาดไหนเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม